วันนี้นะครับผมมีเพลงนะครับที่จะแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆที่ติดตาม Nickypimpz ในช่องทางนี้อยู่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นเพลงที่ผมใช้ประจำนะครับสำหรับคนพิเศษของผมนะครับ แน่นอนเลยนะครับว่าถ้าในช่วงก่อนเตรียมตัว featuring นะครับกับคนรักของผมเนี่ยผมก็จะเปิดเพลงเบาๆเขาคอและแน่นอนเลยนะครับผมก็ต้องเปิดตัวด้วยอะไรที่มันเป็นแบบโรแมนติกนะครับแล้วมันเนื้อหามันแบบ แบบมันมันมันเข้ากับบรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเพลงแรกนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่า Gravity ของ John Mayer นะครับเพลงนี้ที่ผมเลือกเพราะว่าเวลาเปิดนะฮะเวลาให้กับคู่ของผมเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าผมเป็นเหมือนกับผู้ชายอบอุ่นครับหรือเข้าถึงง่ายนะครับและรู้สึกว่าปลอดภัยนะครับในการที่ผมแบบว่าได้เปิดเพลงนี้แล้วมันทำให้ความรู้สึกแบบ memory หรือ memorable moment เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ขาดไม่ได้เลยเพลง Gravity นะครับส่วนถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่ชอบแบบอะไรที่แบบ เป็นดนตรีแบบออกแบบโมทาวนิดนึงนะครับมีความเป็นแบบว่าฟังแล้วรู้เลยว่ามึงจะมาเยอะกูเนี่ยแน่นอนเลยนะครับผม Marvin Gaye นะครับ Let's Get It On นะครับผมเพลงนี้จะอยู่ในหนังฝรั่งเยอะหลายเรื่องมากนะครับที่จะเห็นก็คือแบบว่า Let's get it on จึงเพลงมันจะแบบว่าฟังแล้วแบบมัน smooth นะครับแล้วบางทีถ้าเรากำลังแบบว่าดื่มกับคู่ของเราอยู่อย่างเงี้ยอารมณ์มันจะพาไปนะครับดนตรีช่วยได้เลยนะครับ